สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทย กลุ่มปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Feel Good Be Good ครับผมรายการที่จะพาดาราและอาสาสมัครมาสร้างกิจกรรมดีๆให้เกิดขึ้นในสังคม โดยที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์นะครับ วันนี้ภาพยนตร์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสัปดาห์ที่แล้วก็ยังคงอยู่นะก็คือ
รักเจ็ดปีดีเจ็ดหนครับ
ไม่ใช่ครับ
ล้อเล่น
แบทแมน
Batman three The Dark Knight Rises
และแขกรับเชิญของเรานะครับก็คือ
มาจุฑาวุฒิเย้
เออมาร์คนั่นเองครับนะภารกิจของเรายังอยู่นะครับที่สวนจตุจักรนั่นเองครับจากสัปดาห์ที่แล้ว และภารกิจของเราก็ยังไม่เสร็จ
ครับ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยไปลุยภารกิจกันต่อเลยเย้อ่ะวันนี้ภารกิจที่มาร์คมานำเสมอเนี่ยมันคืออะไร
เย้ เนี่ยจะบอกว่าในฐานะที่มาเป็นแฟนคลับซุปเปอร์ฮีโร่ครับตัวยงเลย
อ่ะ อ่ะ
มันต้องดูทุกเรื่อง
ดูทุกเรื่อง
มันเลยอยากเสนอภารกิจที่ว่าให้แต่งตัวเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ไปทำความดีครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็เลยต้องใส่หน้ากากเหรอหรือยังไง
ใช่ครับก็เลยอยากให้พี่นนท์เนี่ยแต่งชุดซึ่งผมจองแบทแมนแล้ววันนี้
อ๋อเหรอนะ
ส่วนพี่นนท์รู้สึกจะเป็นเซเลอร์มูนมา
ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูอาสาสมัครกันหน่อยดีกว่าครับว่าแต่งตัวเป็นตัวอะไรกันบ้างนะครับ เออเออเออเดี๋ยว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  แต่งตัวเต็มขนาดเนี้ยจะไปไหนเนี่ย
อ่าเอางี้ดีไหมอเวนเจอร์ เราไปใจกลางวัยรุ่นเจเจ
อะไรดี เจเจ
อย่า
แล้วเราจะไปยังไง
ข้ามีรถแบทแมน
รถแบทแมนไปพอมั้งเนี่ย ตอนนี้นะครับเรามาถึงที่สวนจตุจักรเรียบร้อยแล้วครับแบทแมน
ทุกคนก็ได้ยืดอก พกถุง กันอย่างพร้อมหน้า
ถุงขยะครับ ตอนนี้นะครับภารกิจของเรานี่ก็คือช่วยกันเก็บขยะนะแล้วก็สร้างความดีให้เกิดขึ้นที่สวนจตุจักรแห่งนี้แหละครับ
เป้าหมายของเราคือ สองแสนห้าหมื่นสี่พัน ชิ้นครับผม
เอาล่ะภารกิจแรกเก็บขยะ That's right. ตอนนี้เนี่ยขยะเนี่ย
แล้วเจอกัน
เริ่มจะหนักมากแล้วนะครับดู
The Dark Knight
โอ้โหเยอะมาก
ตอนนี้กลิ่นเริ่มหอมหวนมากๆครับ
ครับ Rubbish Thank you Nice to meet you We come to protect you
We will protect you.
Batman
Thank you.
Batman got you in the film.
No! This is real.
ถามถาม You know I have to protect you. You know. มีขยะทิ้งไหมครับ You have rubbish. Rubbish. ทิ้งขยะได้นะครับ มาร์ทมาร์ทโทษนะครับทิ้งขยะไหมครับ ขอบคุณครับ
นะเจอแล้ว
ขอบคุณครับ
เต็มเร็วๆขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขยะครับขยะ
ครับกองนี้ทิ้งมาครับขยะทิ้งครับอ๋ออ๋อเหยียบเหยียบเหยียบปีกตัวเอง
โอ้ยนั่งมากนั่งมั่งนั่งงานไม่ได้นะกัปตันเป็นเกา <laughs> ไปต่อ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับเคยดูแบทแมนไหมครับ
ปีเตอร์
ปีเตอร์ปาร์เกอร์สไปเดอร์แมนเหรอ
ปีเตอร์พาร์เกอร์สไปเดอร์แมนท่านหายไปไหนมาท่าน
พ่นใหญ่ให้ข้าดูหน่อย
こんにちはอ่า
อาริงาโตกไซมัสอิคิวซัง
ฮอนด้าโตโยต้าคาวาซากิ
โดโดเรมอนโปเกมอนดิจิมอนฮุนได
เซเลอร์มูนหุ่นแดงเกาหลี
ซูชิ
นินจา
นินจา
You want to take you want to take a photo with us
เต็ป เย้
อ่าโอ้มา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 ありがとう
Thank you thank you
ありがと うございますありがとう Thank you. Nice to meet you, sir. You know there's a war here. You have to be careful.
You have rubbish.
Welcome to Thailand. Enjoy. Take photo. Yeah, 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 yeah. Come on, come on.
Thailand, land of smile. Smile.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Nice to meet you.
Thank you, sir. Sir.
Take care of yourself. นะความความดีของเราเนี่ยนะครับ ไม่ต้องใช้ใบหน้า ไม่ต้องรู้ว่าเราเป็นม้าหรือเราเป็นนนนะครับ คนก็เห็นแล้วก็คนก็ยิ้มถึงความดีของเรา เขารู้สึกว่าเออเนี่ยเรามาช่วยกันเก็บขยะเออก็ดีเหมือนกันนะไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้
ใช่ครับ
เป็นคนที่ไม่มีชื่อเสียงก็สามารถทำความดีได้เหมือนกัน
อืมเพราะนั้นอย่าเกรงกลัวครับที่จะทำความดีครับผม
นะ ใช่ครับเฮ้ยไม่ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วขยะโอ้ย
หุย
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทย กลุ่มปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย